โดยขบวนคาราวานของท่านภูสะนะนั้นมาถึงเมืองหัสตินาปุระในช่วงเช้าเมื่อได้เข้าที่พักกันแล้วคณะของเขาจึงพากันเดินมาหาอาหารทานที่ตลาดและถือโอกาสเที่ยวชมบ้านเมืองไปในตัวแต่ไม่ว่าพวกเขาจะเดินไปที่ไหนก็จะได้ยินแต่เรื่องที่พูดถึงการประหารชีวิตของกบฏหลายคนได้แสดงอาการบ้างสงสารบ้างเห็นใจแต่ก็มีบ้างที่บางคนแสดงอาการรังเกียจบ้างก็สมน้ำหน้าท่านภูสะนะมีภาระยุ่งวุ่นวายกับการธุรกิจการค้าจึงไม่มีเวลามาสนใจถึงเรื่องนี้เท่าใดนักท่านภูสะนะจึงเอ่ยปากให้นคราพารัศมีไปเดินเล่นชมเมืองกันตามอัธยาศัยและให้ ทั้งสองกลับมาถึงยังที่พักก่อนพระอาทิตย์ตกดินหนวนคนงานที่มาด้วยก็ปล่อยให้แยกย้ายกันไปตามสบายเช่นกันรัศมีและนคราพากันเดินมานั่งพักผ่อนใต้ต้นไม้ในสวนสาธารณแห่งหนึ่งเพื่อบรรเทาความเมื่อยล้าหลังเดินเที่ยวเล่นกันมานานรัศมีเอ่ยถามขึ้นมาว่ากบฏนั้นเป็นเช่นไรหรือคนคราหันมาตอบว่า กบฏก็คือผู้ที่เป็นฝ่ายปกครองเห็นว่ามีการกระทำที่ประทุษร้ายต่อราชอาณาจักรหรืออีกนับยอหนึ่งคือผู้ที่ต้องการโค่นอำนาจของผู้ที่ปกครองบ้านเมืองเพื่อเปลี่ยนผู้ปกครองกันใหม่หรือเป็นผู้ที่ต้องการขึ้นครองอำนาจในอาณาจักรแต่กระทำการ ไม่สำเร็จเพราะถูกจับได้เสียก่อนหรืออาจจะทำการต่อสู้แล้วเป็นฝ่ายพ่ายแพ้รัศมีถามต่ออีกว่าในทางกลับกันถ้าเขาทำสำเร็จละค่ะจะเรียกเช่นไรนคราตอบว่าถ้าหากเป็นฝ่ายทำสำเร็จใครจะกล้าเรียกได้ว่าเขาเป็นกบฏเพราะจากความหมายของคำคำนี้นั้นมีความหมายว่าคิดคดทรยศถ้าหากทำสำเร็จย่อมกลายเป็นการกระทำที่กล้าหาญเป็นผู้ที่หวังดีต่อประเทศชาติในอดีตที่ผ่านมาแล้วนั้นก็มีตัวอย่างเกิดขึ้นมากมายนับไม่ถ้วนที่มีบุคคลสำเร็จโทษพระเจ้าแผ่นดินองค์ก่อนแล้วขึ้นครองราชแทนเมื่อกระทำการสำเร็จก็ย่อมเป็นผู้ที่มีอำนาจ เมื่อมีอำนาจอยู่ในมือแล้วจะประกาศเช่นไรต่อบุคคลภายนอกก็ได้ตามต้องการ อำนาจนั้นย่อมตกอยู่ในมือของผู้ที่ชนะแม้ในความจริงแล้วผู้แพ้จะเป็นฝ่ายถูกก็ไม่สามารถทำอันใดได้ ดังว่าผู้ที่เป็นฝ่ายชนะนั้นจะเป็นฝ่ายที่เขียนประวัติศาสตร์แม้จะไม่ใช่ความจริงก็ตามคนรุ่นหลังย่อมรู้ความจริงได้ยากนักรัศมีถามต่อว่า ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเราจะแสวงหาความเป็นธรรมได้จากที่ใดลัคนคราตอบกลับว่าเรื่องนี้เกรงว่าจะเป็นไปได้โดยยากน่าจะมีเพียงแต่กฎแห่งกรรมเท่านั้นที่ยุติธรรมจริงๆเรื่องแบบนี้ไม่เข้าใครออกใครต้องมีเอ็น เอียงเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสมอเพียงแต่จะเอียงมากน้อยเท่านั้นเองเพราะคนโดยมากมักมีอคติความลำเอียงติดตัวอยู่แล้วเมื่อใจลำเอียงกายวาจาก็ลำเอียงไปด้วยไม่ซื่อตรงต่อความเป็นจริงเท่าใดนักหลังจากที่ทั้งสองคนได้พูดคุยกันมาถึงตรงนี้แล้วก็หันไปเห็นชายสองคนกำลังเดินผ่านมาทางนี้และได้นั่งลงในที่ไม่ห่างไปมากนักนครารู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตากับชายคนหนึ่งในนั้นแต่ไม่ว่าจะพยายามนึกเช่นไรก็นึกไม่ออกชายผู้นั้นก็หันมามองนคราเช่นกัน จากนั้นเขาก็หันไปสนทนากันเองอีกครั้งรัศมีจึงถามขึ้นมาว่า เธอรู้จักเขางั้นหรือ นคราสายหน้าก่อนเอ่ยว่ารู้สึกคุ้นหน้านะแต่จำไม่ได้ว่าเคยเจอกันที่ไหนรัศมีกล่าวต่อว่างั้นก็ลองนึกดูดีๆสิคะนครายังคงสายหน้าพยายามนึกแล้วแต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกรัศมีกล่าวว่าเป็นที่สำนักธรรมนำพาหรือเปล่านคราขมมดคิ้วแล้วกล่าวว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันชายทั้งสองคนนั้นหันมามองนครากับรัศมีอีกครั้งเมื่อเห็นนคราจ้องมองเขาอยู่หลายครั้งเขาจึงลุกขึ้นแล้วเดินเข้ามาหาก่อนที่คนหนึ่งจะกล่าวว่าขอโทษนะท่านเป็นชาวหัสตินาปุระหรือไม่นคราตอบกลับว่าข้าพเจ้ามาจากกรุงราชคฤห์จากนั้นชายคนนั้นกล่าวอีกว่าท่านจ้องมองข้าพเจ้าอยู่หลายคราคล้ายกับพยายามจะรื้อฟื้นความทรงจำหรือมีเหตุอื่นใดหรือไม่นคราตอบกลับไปว่าข้าพเจ้าเหมือนจะเคยพบเห็นท่านมาก่อนแต่จำไม่ได้ว่าเป็นที่ใดชายคนนั้นกล่าวว่าตัวข้าพเจ้าเองนั้นเคยอยู่ที่กรุงราชคฤห์อยู่หลายปีนคราถามด้วยความสนในว่าที่กรุงราชคฤห์เช่นนั้นหรือไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่แห่งใดกันละชายคนนั้นตอบกลับว่าข้าพเจ้าอยู่ที่สำนักธรรมนำพามา5 ปีอยู่กับท่านอาจารย์รามาสอนนคราทำท่าตกใจสำนักธรรมนำพาข้าพเจ้านึกออกแล้วท่านสำเร็จการศึกษามาแล้ว5 ปีใช่หรือไม่ชายคน นั้นตอบกลับว่าใช่แล้วเหตุใดท่านถึงทราบได้กันเล่านคราถอนหายใจโล่งงอกก่อนตอบออกมาว่าข้าพเจ้าก็ศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่สำนักธรรมนำพาเช่นกันข้าพเจ้าพอจะนึกออกแล้วว่าท่านนั้นเป็นนักศึกษารุ่นพี่ของข้าพเจ้าเมื่อตอนที่ข้าพเจ้าได้เข้าไปศึกษาในสำนักได้เพียงเดือนเดียวท่านก็จากออกมาชายผู้นั้นก็ยิ้มออกมาพร้อมกล่าวขึ้นว่า โอ้ยินดียิ่งนักที่ได้พบกับศิษย์จากสำนักเดียวกันจากนั้นก็เข้ามาสวมกอดนคราเช่นพี่กับน้องจากนั้นนคราก็เอ่ยขึ้นว่าข้าพเจ้านั้นชื่อนคราส่วนหญิงสาวผู้นี้มีชื่อว่ารัศมีเป็นเพื่อน ของข้าพเจ้าเองชายหนุ่มผู้นั้นก็แสดงความยินดีที่ได้รู้จักและได้แนะนำตัวว่าเขานั้นชื่อประภาสและเพื่อนของเขานั้นชื่อสินธุซึ่งสำเร็จการศึกษาในปีเดียวกันแต่มาจากสำนักตักศิลาทั้งสี่มีความยินดีชื่นชมต่อกันและกันเป็นอันมากจากการสนทนากันทำให้นคราทราบว่าประภาสนั้นเป็นบุตรของนายทหารชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งของกรุงหัสตินาปุระส่วนสินธุนั้นเป็นบุตรของท่านอำมาตย์แห่งกรุงหัสตินาปุระและบิดาของทั้งสองคนนี้ก็กำลังถูกนำตระเวนน้ำตระเวนบกในวันนี้ด้วยประภาสกล่าวขึ้นว่า ตอนนี้บ้านเมืองของเรากำลังวุ่นวายเป็นอันมาก นครา ถามกลับว่าเรื่องเป็นมาเช่นไรหรือประภาสกล่าวว่าก็เป็นเรื่องของการเห็นแก่ตัวฉ้อราษฎร์บังหลวงมีการทุจริตคดโกงไปทั่วทุกหนทุกแห่งประชาชนก็เดือดร้อนกันมากเหลือเกินที่มั่งมีสีสุขก็มั่งคั่งยิ่งขึ้นไปอีกล้วนแต่ได้มากจากการรีดนาทาเร้นองค์พระราชานั้นดี แต่